โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไป พร้อมกัน
พรรคประชาธิปัตย์อุดมการณ์ทันสมัยทำได้ไวทำได้จริง
แสงเรืองรองของยุคสมัยส่องมา ดัง
ปัญหาคอร์รัปชันเป็นเสมือนมะเร็งร้ายของประเทศที่อยู่ในขั้นวิกฤต จำเป็นที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเร่งด่วน จัดทำนโยบายต่อต้านการทุจริตให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป โดยยึดปฐมอุดมการณ์ของพรรคที่บัญญัติไว้ว่า พรรคจะดำเนินการเมืองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อประชาชน และแนวทางประชาธิปไตยสุจริตโดยมีแนวทาง 10 นโยบายปราบคอร์รัปชันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ 1. ยกระดับการต่อต้านคอร์รัปชันเป็นวาระแห่งชาติเร่งด่วน 2. ส่งเสริมหลักธรรมาภิบาลหลักการประชาธิปไตยสุจริตและหลักการขัดกันแห่งผลประโยชน์ 3. สนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และสื่อมวลชน ในการตรวจสอบการดำเนินงานของภาครัฐและภาคเอกชน 4. ส่งเสริมการเรียนการสอนและการปลูกฝังจิตสำนึกโตไปไม่โกง รวมทั้งการสร้างความตระหนักรู้ของสังคมถึงภัยร้ายของการคอร์รัปชัน 5. สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อขจัดการคอร์รัปชันและส่งเสริมแพลตฟอร์มของภาคเอกชนและภาคประชาชนในการเปิดเผยข้อมูลเพื่อการตรวจสอบและการแก้ปัญหาการทุจริต 6. เปิดเผยข้อมูลข่าวสารทางราชการ โดยเฉพาะการจัดซื้อและการประมูลภาครัฐทั้งราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น 7. ปฏิรูประบบราชการการเมืองและกระบวนการยุติธรรมเพื่อความโปร่งใสการพัฒนาระบบการอนุมัติ อนุญาตให้มีความโปร่งใสการลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน 8. การยกเลิกกฎหมายกฎระเบียบที่เอื้อต่อการทุจริต 9. การเพิ่มโทษอาญาและการยึดทรัพย์คดีฉ้อราษฎร์บังหลวงการลงโทษเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับสินบนอย่างจริงจัง 10. การร่วมมือกับนานาชาติในการปราบปรามการทุจริตข้ามชาติทุกรูปแบบภายใต้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านคอร์รัปชัน
ร้องของยุคส
พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคการเมืองพรรคหนึ่งของประเทศที่ดำรงมาอย่างยาวนาน เห็นความสำคัญอย่างยิ่งต่อการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหนึ่งในอุดมการณ์10 ข้อนับแต่ก่อตั้งพรรคมา เป็นหลักตอกย้ำว่าประชาธิปัตย์จะดำเนินการบนหลักความซื่อสัตย์สุจริตต่อประชาชนมาตลอด 77 ปี และต่อไปไม่มีวันเสื่อมคลาย
ยุคใหม่ มาชวนพี่น้อง
เลือกตั้งใหม่ครั้งนี้เลือกทั้งพรรคเลือกทั้งคน เลือกพรรคประชาธิปัตย์กาเบอร์ 26 พรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 26 เบอร์ 26 เบอร์ 26 เลือกคนเลือกมาดามจัน จันทิวาพรพิทักษ์สิทธิ์ เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10
ดังยามเช้าที่แสงตะวัน
เมืองเลยเขต 2 เพื่อพรรคประชาธิปัตย์จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล สานต่อนโยบายของพรรคทั้งหมดให้เป็นรูปธรรม สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ
ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นใหม่
การเมืองยุคใหม่คิดไวทำไวทำได้จริงประชาธิปัตย์ไม่ทอดทิ้งพี่น้องชาวเลยโปรดจงเชื่อใจ เลือกประชาธิปัตย์เพื่อเข้าไปในสภาเพื่อสานต่อตามนโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติลูกหลานของท่านจะได้ดื่มนมกันทั้งปีรวมทั้งเรียนจบป.ตรีแบบฟรีๆกันทุกคน เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อสร้างคนประกันรายได้พืชผลพี่น้องทุกคนอยู่ดีกินดี มาดามจันเป็นลูกกำนันบำเพ็ญ ท่านเป็นคนเก่งกำนันดีเด่นตำบลน้ำสวยอยากเข้ามาช่วยจังหวัดเลยให้พัฒนามาดามจันขออาสามาพัฒนาจังหวัดเลยออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินทำกินเกษตรกรมีที่ทำกิน1 ล้านแปลงภายใน4 ปี